หก ห้า สี่ มา เฮ้ยเมื่อกี้ชมหน้าคอรมอเหรอไม่ใช่อ่ะพี่
เออ เออ
แน่นอนว่าคุณอนุทินมาแล้วเดี๋ยวมีการแต่งตั้งแน่นอน
ค่ะ
นะครับผมผมอยากจะถามหน่อยว่า เอ่อถ้าคุณอนุทินมาแล้วเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเอางี้เอาอย่างแรกดีกว่าจะมีเอาเรื่องเขมรก่อน
อืม
เรื่องเขมรกับไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงคือมี landing ที่ดีทางฝั่งของกัมพูชาก็ไม่มีอะไรจะมากดดันแล้ว
ครับ
นายกรัฐมนตรีกับครม.ชุดนี้แค่คุณไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปแฝงแฝงในประเทศกัมพูชา
อืม ครับ
แค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพก็ผ่านสมชไป
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเสือกกับเขาเยอะ
ครับ
นะคะนั่งยืนแค่ถ้าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกัมพูชาไทยแค่นายกกับพวกฝ่ายการเมืองยืนตัวตรง
อืม อืม
แล้วให้ทางกองทัพเขาเคลียร์ไปจัดการไป
ครับ
นี่แหละทางออก
อ่ะอาจจะเป็นทางที่ดีขึ้น
อ่า ดีกว่า
ดีดีกว่าที่ผ่านผ่านมา
ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะที่ผ่านมามันฮุนเซนมันบีบคุณหนูไงพอฮุนเซนบีบคุณหนูได้คุณหนูก็สงสารพ่อ
ครับ อืม
บีบไปบีบมาบีบไปบีบมาบีบจากนั้นก็เลยเจ๊งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักการเมืองฝ่ายการเมืองเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นครม.อย่างเงี้ย
อืม อืม
เราไม่ต้องไปหาประโยชน์ไม่ต้องไปเอาประโยชน์หรือไม่ต้องไปซ่อนประโยชน์ไว้ที่เขมร
ครับ
เราไม่โดนเขาบีบเราก็จะมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีเราก็จะต้องมีจริยธรรมแล้วก็มีนะคะการนำพาเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติอันนี้หลักเลย
อืม ครับ อืมอืม
อันที่สองก็คือฝ่ายครม.เนี้ยต้องมี Dream Team เศรษฐกิจ
อืม
เดี๋ยวเขาต้องตั้ง
ครับ
อ่าเขาเขาเขาประกาศแล้วนี่เขาจะมี Dream Team เศรษฐกิจ Dream Team เศรษฐกิจก็คือเขาต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในใน
ประเด็นที่สอง
พูดดีมทีมก่อน
เออ
ดีมทีมครมเนี่ยในใจพี่อ่ะพี่คิดว่ามีใครบ้าง ในใจพี่พี่อยากให้มีใครบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้ในใจเราอยากไม่ได้มันต้องดูด้วยตอนนี้ชื่อเนี่ยโผล่ออกมาไม่รู้กี่คนอันนี้คือนักการเมืองฝ่ายเขาเห็นไหม
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือกันแล้วก็ไปร่วมรัฐบาล
อืม
อ่าพวกนี้มาแน่
มาแน่นอน
เออพวกนี้มาแน่แต่ว่าต้องไปเช็คประวัติก่อนนะประวัติ <laughs> บางคน
แต่จะ เอาอีกแล้วเช็คประวัติดิฮะ
อ่ะก็บางคนก็ประวัติผ่านไม่ผ่าน
อ่าอ่าอ่า
เพราะตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าคณะที่ปรึกษาของกษัตริย์อ่ะเขาจะต้องเป็นคนกลั่นกรองเอกสารก่อนทูลเกล้าเข้าใจไหม
ครับ อืมอืม อืมอืมครับ
อะไรที่จะให้ระคายเคืองไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็ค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 ถ้าประวัติดีกับไปเป็นแบบพอดมาได้ก็เอาออกไปกับเปลี่ยนคน
อืม เออ
เออประมาณนี้
แต่ก็หน้าเดิมๆเดิ <laughs> มๆที่เราเห็นเนาะเออเออ
เออ เออเออเออเนี่ยเพราะว่ามันตำแหน่งครม.มันเหลือเยอะไงเข้าใจไหมเพราะว่าพวกเสื้อส้มเนี่ยเขาได้โควต้าตั้งเก้าตำแหน่งเขาไม่มา
อืมอืม ครับ
เขาไม่มาร่วมด้วยเขาไม่มาเขาไม่เอาคนมาเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
มันก็เลยมีตำแหน่งเหลือ
ครับ
เออคือแบบแปลว่าชามข้าวไม่ต้องแย่งกัน
อืม
อ่า
อ๋อ
มันแบบต้องแย่งกันเพราะฉะนั้นจะเอาใครเป็นก็เป็นขอให้ประวัติดี
ครับ นี่นี่นี่โอ้โห
แผงนี้มาหมด
แผงนี้มาหมดเลย
แผงนี้มาหมด
แล้วเป็นตามตามสีแดงเขียนไหม
แผง แผงเมื่อกี้เนี่ยแผงเมื่อกี้แผงแผงเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไม่น่าจะครบบางคนอาจจะไม่ได้มา
ครับ อ่า
อ่าแผงนี้ก็บางคนอาจจะหลุดไป
ครับ
อ่าส่วนแผงต่อไปแผงต่อไปนี้อ่าแผงต่อไปแผงอันนี้ก็มาหมดอันนี้มาหมดอ่า
อืม มาหมดอ่ะแผงต่อไป
อ่าแผงต่อไป
อ่ะอันนี้
แผงนี้บางคนมาบางคนไม่มาอ่าอ่า
เออทำไมถึงมาไม่มาเพราะ
เออมันมีอยู่หันน้อยหนึ่งอ่าอ่า
เออมันมีเห็นน้อยน้อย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 ไปน้อยเออ
นะ เออ คนเออต่อไป
นี่อันนี้มาหมด
แผงนี้มามาสามคนหายไปสอง
ค ไขไขหาย
เออเออเออน่ะ
มันมีแน่นอนหาย
เออมันต้องมีมันต้องมีเช็คประวัติ
โอ้ไอ้ไผ่เหรอไอ้ไผ่ไอ้ไผ่มาก่อนไอ้ไอ้
เออ อ่าฉันเลย
อาถาม ไอ้ไผ่มาก่อนอ่ะ
สนิทอ่ะเธอเธอโทรหากะ
อ่ะพี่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 ว่ามาก่อนอ่ะ
โทรหาไอ้ไผ่ อ่ะเธอโทรหาโทรหาไอ้ไผ่
มาบอกเรามาพี่มาก่อนมาก่อน
เออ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 
อ่ะโอเคหูเรื่อง
เธอโทรหาไอ้ไผ่
อ่ะแล้ว น้องอ่าซาบิดา
ซาบิดามาแทนมาแทนพ่อเขาเออมาอยู่แล้วแทนพ่อเลยโควต้าพ่อ
มาก่อน มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วแต่นั่งตำนี้แต่นั่งตำแหน่งนี้เลยก่อน
อ่าอ่าตำแหน่งไหนบอกหู
แต่มาแน่นอน
เออเดี๋ยวสลับไปสลับมาอ่าอ่าอ่าเออทรงศักดิ์
อ่าเดี๋ยวมาแน่นอนอ่านายทรงศักดิ์ท่านทรงศักดิ์มา
ทรง ทรงศักดิ์มาเพราะว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีเออเป็นอดีตรัฐมนตรีมีประสบการณ์แล้วก็คนนี้เขาซีกับสีหนูไง
เออมาแน่นอน อ่า
ธนกรนี่คือเป็นตั๋วเสือกแต่ว่าเอาขอโทษเออเออ
เดี๋ยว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 พี่พี่ใจเย็น
เออ สมาเตอร์
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอย่างพี่บอกว่าส่วนนี้คืออ่าเมื่อเริ่มตัวแถมมาได้อ่ะเพราะว่าอย่างเพราะเพราะว่าอย่าง
ตัวแถมตัวแถม เพราะว่าตำแหน่งมันเหลือ
ครับ
บอกฮู้เอาไข่กับไอ้คนนี้คนสุดท้ายแต่ว่ามันมีคนอื่นอยู่อันนี้เคยเป็นแล้วไง
อืม ครับ อืม
เออเออจะมากินโควต้าเปิ้ลมาได้เออมันอาจจะมีคนตัวอื่น
มาได้ อืม
อาจจะมีตัวอื่นนะเออ
อืมครับเออ
เออเออไอตัวนี้เคยเป็นแล้วไง
อืม
ไอเราก็ไม่ได้มีสสในมือเยอะแยะไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
อืม อืม
เออเออเพราะฉะนั้นนึกออกไหม
ครับ
เออเออถึงแม้เมียเมียเมียจะรวยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณสมบัติที่จะเป็นได้อ่ะสรุปเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไอคนเออ
อืม อืม
อาจจะมีเปลี่ยนตัวหรือหรือหรือเขาหรือเขาอาจจะมาก็ได้แต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า
เออ
อาอาจจะมาแต่ว่าอาจจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่รู้อ่าอันนั้นก็เป็นไปได้
เออ เออเออ เออเออ
อ่ะสองอ่ะสองต่อไปคือเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรพ่อง
เศรษฐกิจลอกนโยบายพลเอกประยุทธ์มาทั้งดุ้นเลย คนละครึ่งคนละตอนคนละเวคนละวัดคนละเวคนมาหมดคนละแหละคนละมาหมด ซีรีส์คนละ
เออ
คนละอย่างคนละตอนคนละครึ่งคนละแม่ค้าพ่อกับพ่อค้าคนคือกระตุ้นเศรษฐกิจไงเออ
เอออ่า เอออืม ครับมาแน่นอน
มาแน่นอน
เออ
ก็เสี่ยหนูเนี่ยเขาอยู่ในคอรมอเดียวกับพลเอกประยุทธ์มาตั้งสองสมัย
ครับ อืม
ดังนั้นเขารู้หมดนี่ว่าอะไรทำแล้วมันดีอะไรทำแล้วมันไม่ดีอะไรทำแล้วคนมันชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นมีเวลาสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยจะไปนั่งอะไรล่ะกัญชงกัญชาไม่ทำอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่ไม่เออไม่กลับมาแน่นอนเออ
เออไม่กลับมาแน่นอนกลับมาก็ชิบหายดิเออลงเลือกตั้งก็ชิบหายเลยทีนี้เออ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเลยคนละวึ่งคนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็เที่ยวทั่วทั่วเที่ยวไปด้วยกันอ่า
ครับ เที่ยวทั่วไทยไปคนละครึ่งมาไหม
เออเออ เออแล้วก็อะไรต่างๆแล้วก็เกษตรกรก็ไล่ละพันสองพันเนี่ยมา
อ่ะมาหมด
เออมา
ยังไงก็มานโยบายนี้
มันมาอยู่แล้ว
อ่ะแล้วอ่ะไอไอการพนันออนไลน์ไอการการพนันอะไรจะเคาะไหม
ไม่เคาะสิจะไปตอบพวกกันชิบหายเลย
อ่ะไม่รู้ไม่รู้เผื่อเขาเผื่อเขา
คาสิโนไม่เอามันเป็นของเพื่อไทยเออไม่เอาถ้าเอามาก็ชิบหายเพราะเขาต่อต้านไปแล้วเสี่ยหนูเป็นคนประกาศไม่เอาคาสิโนไง
ไม่ แน่นอนไม่เอา เออ แต่ถ้ามานี่คือกินน้ำลายตัวเองคว้างมือคว้างงูไม่พ้นคอ
อาชิบหายแล้ว กูด่าเป็นคนแรก เออ
เออ
เออเออ
อ่ะโอเค
เออมึงจะเอาหวยบ่อนซ่องมาไม่ได้หรอกเออบ้านเรามันมีความรากเหง้า
เออ ไม่ได้
เออไม่ได้
เออไม่ได้
มันจะมารวยเหมือนเขมรได้ยังไงกันไม่ได้เออ
เออแล้วแล้วบุญลำคุณเนนี่ว่าไงคุณเนนี่
เขากระโดง
ยังไง
ก็ต้องตรวจสอบไงอ่านายกรัฐมนตรีก็ต้องทำตัวมีธรรมาภิบาลจริยธรรมอ่าใช่ไหมซื่อสัตย์และมีจริยธรรมแต่ถ้าเกิดไปช่วยเขากระโดง
เออเออ อืม อ่า
อ่า
อ่ะอ่ะไม่รู้ว่าผมถามพี่ก่อนนะ
สมมติเฉยๆ
สมมุติอันนี้อันนี้
คนจับตามองแน่พี่หนูฟังนะท่านนายกรัฐมนตรีอันนี้พูดพูดตามตรงไปตรงมานะ
อันนี้สมมุตินะ เออ
คนจับตามองอยู่แล้ว
ต้องเรียกว่าท่านนายกแล้ว
ท่านนายกแล้ว
ครับ
ท่านนายกเขาเรียกไม่ได้ยังไม่ได้ทูลเกล้า
อ่ะก็ตอนนี้เป็นแล้วตอนนี้คุณสามสามสิบสองเป็นแล้ว
รอก่อน เออฉันถือธรรมเนียม
ไม่ถือธรรมเนียมเป็นแล้ว
เออว่าที่ท่านนายกรัฐมนตรีมันต้องไปแถลงเหียก่อนมันถึงจะล่องได้มันต้องผ่านกระบวนการ
เออ อ่ะงั้นงั้น
มันต้องผ่านกระบวนการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วก็เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
จริงเหรอ
ถึงจะเป็นนายกเรียกนายกได้
แต่อันนี้คือคือว่าว่าที่ได้ไหม
เอาว่าที่นายกอ่ะท่านว่าที่นายก
ว่าที่ อ่ะสามสามสามสิบเอ็ดเกิงอ่ะ
สามสิบเอ็ดเกิง
อ่ะ
ท่านนายกคนที่สามสิบเอ็ดเกิง
เออ ได้ก่อน
อ่ะได้
อ่ะว่าที่
อ่ะท่าน อ่ะท่านเรียกท่านนายกอ่ะสมมุติว่าเรียกไปท่านนายกอ่ะสรุปเลยก็คือว่าคนถูกจับตามองเรื่องเขากระโดงแน่นอน
อืม ครับ อืม ครับ
เขากระโดงเขากระโดดอะไรพวกเนี้ยโดนแต่ขณะเดียวกันถ้าเขากระโดงคุณไม่ไปช่วยไปด้วยปล่อยให้เป็นตามกระบวนการกฎหมายไปเขาก็แค่ทำตัวตรง
อืมอืม ครับ อืม อืม
เขาก็จะไม่โดนอะไรแต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยเข้าไปช่วยเขากระโดงเขาก็ต้องโดนโดนอะไรรู้ไหม
ครับ อืม อืมโดนอะไร
ก็โดนแบบคุณหนูค่ะ
อ่ะโดนอีกแล้วเหรอ
โดนร้องเรียนน่ะจริยธรรมร้ายแรง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาต้องฉลาดที่จะไม่ทำอะไรแบบนั้น
อืม อืมอ่า
อ่าซึ่งฉันก็คิดว่าเขาก็ไม่โง่นะ
อืม แล้วหนึ่งตุลานี้ได้ข่าวว่ามีการงบประมาณหลายแสนล้านโอ้โห
อ่า ก็งบประมาณแผ่นดินเนี่ยคือ สามจุดห้า แสนแสนล้าน
ถือว่าเยอะมากนะพี่นะ
อ่าสามจุดห้าแสนล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันเป็นงบประมาณที่เราจะต้องผ่านกระบวนการกฎหมายใช่ไหมแล้วกฎหมายของงบประมาณมันผ่านแล้วไงจำได้ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าพอกฎหมายงบประมาณผ่านงบประมาณปีหกเก้ามันจะต้องใช้วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไป
อืม
อ่างบประมาณเนี่ยมันก็จะอยู่ตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆกระทรวงกลาโหมได้ไปกี่หมื่นล้านอ่ากระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม
เจ็ดพัน ล้านกระทรวงไอ้นั่น
อืม
แปดพัน ล้านกระทรวงนี้ประมาณสองหมื่น
อืม อืม
ล้าน
ครับ
อ่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันจะมีงบประจำงบข้าราชการแล้วก็งบเงินเดือนราชการอยู่ในนั้นหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็กดปุ่มอย่างเดียวเสียหนูไปถึงปุ๊บจะตัดริบบิ้นปีว
อืม ได้เลยเพราะนี่กันยายนเดือนนั้นก็ตุลาแล้ว
เออได้หน้า ก็นี่กันเดือนเดียวไง
โอ้ย
กว่าจะไปแถลงข่าวแถลงแถลงนโยบายต่อสภาก็ใช้เวลาอีกประมาณไม่เกินสิบห้าวันยี่สิบวันเนี้ย
ครับ
พอแถลงนโยบายไปประมาณแป๊บหนึ่งสิบวันสิบวันไม่เกินสิบห้าวันงบประมาณก็ออกแล้วอ่ะ
อืม อื มหวานเจี๊ยบ
ตุลุงตุงตุลุงตุงตุหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะโอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแปลว่าผลงานก็จะออกและประชาชนก็จะมียินดีปรีดาเพราะว่าเงินมันจะออกแล้วเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเพราะว่างบประมาณก้อนใหญ่มันลงไปฟึ่งฟึ่งฟึ่งเหมืองฝายเขื่อนอ่างที่รอไว้อ่ะอ่ามันมีงบประมาณผูกไว้ใช่ไหมก็ไปลงลงก่อสร้างก่อสร้างอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ มันจะดีขึ้น
มันก็จะดีขึ้น
สี่เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
เออมันก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ยุบสภาตามที่มีพันธสัญญาเขาไว้
เออ อืม ครับ
เอ่อถ้าจะลากก็ลากได้คิดนิดหน่อยสี่เดือนก็บวกห้าเดือนบวกหกเดือนแต่ถ้าเกิดไม่ยุบตามนั้นก็ชิบหาย
อืม เออ อืมสี่เดือนไม่มีจริง
สี่เดือนไม่มีจริงสิ
สี่เดือนไม่มีจริง ชัวร์
สี่เดือนไม่มีจริงสี่เดือนเนี่ยโอเครับปากแต่เดี๋ยวมันจะมีแบบโอเคประกาศยุบเตรียมยุบเตรียมก่อนเตรียมตั้งกรรมการเพื่อพิจารณายุบอ่ะมันก็จะมีแบบเออมันจะมีขั้นตอนของมันและพอประกาศยุบเสร็จเนี่ยมันจะมีเวลาอีกสองเดือน
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก่อนที่จะไปลงเลือกตั้งก็จะมันมันก็รวมๆก็หกเดือน
อืม
อ่ามันจะมีกระบวนการ process แล้วถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรเพศภัยขึ้นสมมติพายุใหญ่เข้าสึนามิมา
ครับ อืม เออ เออ
อ่าก็ลากไปอีกปีหนึ่ง
อ่าก็สี่เดือนไม่มีอยู่จริงอ่ะหลังจากนั้นแน่นอนว่ามีคนที่เคยเป็นอะไรเออเขาเรียกว่าอะไร รัฐบาลแล้วตอนนี้มาเป็นฝ่ายค้านอ่าคิดว่าฝ่ายค้านนี่จะชัดเจนไหมฝ่ายค้านเพื่อไทย
อืม ฝ่ายค้านเพื่อไทยเขาถนัดอยู่แล้วตอนสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็ด่าพลเอกประยุทธ์กลางสภาเออลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเออ
เออ
อะไรเหมืองอัคราดิฉันนี่ค่ะจะชี้หน้าเลยนะคะและดิฉันเนี่ยจะแจ้งความนะคะหลังจากนั้นตัวเองไปเป็นรัฐมนตรีไอ้นี่เขาโหวตให้มึงอ่ะแล้วกูไม่เห็นมึงจะไปแจ้งความรอบนี้มึงก็ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็มึงก็ด่าเหมืองอีกราคาเนี่ยมันก็เอาอีกรอบหนึ่งเป็นฝ่ายค้านในสภาแล้วก็ลุกขึ้นเลยด่าไปฟาดฟาดฟาดด่าเออ
เออเออเออ เออเออ เออเออ เออ เออ
เขากระเดิงเขากระดออย่างนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีจะดูแค่บุรีรัมย์ไม่ได้นะคะเออต้องดูก็ไม่ได้เนี่ยก็ลุกขึ้นด่า
เออเออ ครับ
เออ
เขาฝ่ายค้านแน่นอน
เขาเขาก็แน่นอน
ทีมประตูอยู่แล้ว
เออพันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
เออแล้วคิดว่าเอาลงไหมอ่ะแล้วเขาเป็นฝ่ายค้านเขาเรียกว่าเอาคุณอนุ